สภาทอล์ค
ครับท่านสมชาย
ไม่เห็นด้วยท่านไปดูถูกฝ่ายเดียวกันเอง อายุอย่างเงี้ยผมถือว่าน้อยท่านประธาน ล่าสุดเนี่ยที่แต่งงานเนี่ยผู้ชายอายุ75ครับ
แต่งกับใครครับ
แต่งกับหญิงอายุ25
โอ้แล้วรวมกันได้เท่าไหร่เนี่ย
ฝ่ายหญิงบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเป็นการลงทุนระยะสั้น
75แล้วเนี่ยนะ
ท่านประธาน เรื่องอย่างนี้แทบไม่น่าเชื่อแต่งกันอาทิตย์เดียวฝ่ายหญิงไปขอหย่า ไปแจ้งอำเภอบอกไม่ไหว ใครมันจะทนได้คืนหนึ่ง10 กว่าครั้ง
มันเรื่องอะไรกันตั้ง10 กว่าครั้ง
ฝ่ายหญิงบอกทนไม่ไหวคืนหนึ่ง10 กว่าครั้งไม่ได้หลับไม่ได้นอนเจ้าหน้าที่มาทำการเนี่ยจดทะเบียนหย่าเนี่ยซึ่งเป็นปลัดอำเภอเขาบอกก็ดีแล้วนี่ คุณลุงเขามีอะไรดีฝ่ายหญิงบอกไม่ได้มีอะไรดีหรอกค่ะลุกขึ้นมา10 กว่าครั้งนี่มาเปิดดูแล้วก็ไปนอน คือไม่มีแรงทำอะไรแล้ว มาเปิดดูว่ายังอยู่ไหม เสร็จแล้วก็เข้าไปนอนฝ่ายหญิงเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเขาเคยขอหย่า
ยังมีกระจิตกระใจมาเปิดดูอีก
ห่วงครับท่านประธานครับเพราะฉะนั้นต้องให้กำลังใจกันและกันขอบพระคุณท่านประธานครับ
แล้วจะมีลูกเพื่อชาติได้ยังไงนโยบายรัฐบาลของท่านสาธิตเนี่ย
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเนี่ย เตือนท่านสมชายหลายหนแล้ว ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่ที่อาจารย์เนเล่าให้ฟังเนี่ยอย่าเอามาเปิดเผย ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ท่านประธานครับด้วยความเคารพครับอย่ามาสบประมาทรุ่นนี้ของผมนะครับ
แล้ว
นี่ดูความแข็งแรงสักก่อนผมเคยไปปรึกษาหมอแล้วครับท่านประธาน
ยังไงครับ
ว่าผมจะมีโอกาสมีลูกแฝดอีกไหม
หมอบอกว่าไงครับ
ผมอยากมีลูกแฝด
ฮะ
หมอบอกว่า ต้องทิ้งช่วงสักระยะหนึ่ง
นานมากไหมครับ
มันก็บอกพอสมควรนะแต่หมอบอกว่าผมจะมีลูกแฝดตอนอายุ99ครับ
แฝด3หรือแฝด2ครับ
แฝดสองครับ บอกว่า อาจจะเป็นแบบชายคนหญิงคนหนึ่ง
โอ้
ไม่ได้เพศเดียวกัน
หมอแยกให้ขนาดนี้เลย
หมอบอกละเอียดเลยครับเพราะว่าเป็นหมอดูที่แม่นมากครับท่านประธาน
ขอบพระคุณมากครับ ท่านที่ปรึกษา รัฐบาลครับท่านโนเลี้ยงครับเรียนเชิญครับ
ในการมีบุตรการมีลูกเนี่ยผมเห็นด้วยกับท่านสาธิตนะ ที่ว่าจะสร้างบุคลากรขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้มันลดลงมากจริงๆคนไม่ค่อยจะมีอารมณ์ร่วมซึ่งกันและกัน บางคนเนี่ยมันทำเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างไปไม่ได้นึกถึงอะไรเลยอย่างนี้ก็มีอารมณ์มันเครียดก็มีไม่เหมือนสมัยก่อน ตอนนี้ผมได้ลูกใหม่ๆเนี่ยครับ สมัยก่อนนี่นะครับ เราอยู่ตรงไหนมันก็ balance กันตรงนั้นมันอยู่ที่ไหนทำงานมัน balance กันมันเป็นเวรเป็นกรรมเป็นสมดุลเหมาะสมกัน หน้าห้องคลอดสมัยก่อนนะฮะโรงพยาบาลหญิงเนี่ย ผู้ชายรอรุ้นไม่แถวเพราะยังไม่มีอัลตราซาวด์ รอรุ้นว่าได้ลูกผู้หญิงผู้ชายฮะเขาก็รอดูกันท่านประธานครับว่าจะลูกผู้หญิงผู้ชายจะลูกกี่คน ผมก็รออยู่หน้าห้องมันคลอดเหมือนกันนะคนก็ยืนเต็มไปหมดผู้ชายรอลุ้น
รอลุ้น
รอลุ้นว่าจะได้ลูกผู้หญิงผู้ชาย สักพักนางพยาบาลโผล่หน้ามาเมียมาอยู่โรงงานตาหารคู่มาได้ลูกแฝดสองดีใจกลับบ้านไปแล้ว
อ๋ออยู่โรงงานตราหารคู่
มันก็สมดุลกันเหมาะสมกันดีแล้วสักพักนางพยาบาลโผล่หน้ามาแล้ว ใครเป็นสามีคุณกาญจนาคะไอ้นั่งอยู่ข้างผมเองครับผมเองดีใจกับคุณด้วยภรรยาคุณของเราเป็นแฝดสามครับ
โอ้อยู่
ไอ้หมอนั่นบอกใช้โยงผมมองไอ้คนเมื่อกี้ครับ มันหมอเรื่องอะไรไหมครับ เมียมาอยู่โรงงานปลากระป๋องตาสามแม่ครู แม่
จำนวนแฝดขึ้นอยู่กับทำงานโรงงานอะไร
แฝดมันขึ้นมาเรื่อยมันอยู่แต่ก็ balance ตรงนั้นแหละพอผมไม่ได้ฟังตอนนั้นผมก็นั่งปากเหงื่อท่านี้ไม่ไหวแล้วครับท่านประธานนะ
แล้วพี่อยู่โรงงานอะไร
โรงงานเสือที่เป็นตัวท่านประธาน มันออกมาเป็นคอกเลยแหละครับท่านประธานเลี้ยงไหวแล้วเนี่ยมันเยอะเกินเหตุครับ
โทรไปให้ที่บ้านทำคอกรอเลยครับ
ต้องทำคอกรอท่านประธานครับเนี่ยมันต้องสมดุลกันอย่างนี้นะครับก็ว่าดีแล้วเห็นด้วยกับโครงการของท่านสาธิตครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ไปรณรงค์ตามโรงงานด้วยนะ
ครับ
เพื่อที่จะให้มีลูกเพื่อชาตินะครับอันนี้เป็นอนาคตของชาติเราจริงๆครับ ในช่วงสุดท้ายเนี่ยผมจะให้ทางฝ่ายค้อนเป็นฝ่ายสรุปในเรื่องนี้นะครับ นะฮะเพื่อให้รัฐมนตรีได้นำแนวทางไปเป็นนโยบายในอนาคตนะครับ เรียนเชิญครับท่านวสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ครับ
ครับท่านประธานครับ <coughs> ด้วยความเคารพขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านศาสตราจารย์ดร.นิพนธ์สถิธรผู้ล่วงลับท่านเป็นปรมาจารย์นักพูด ท่านบอกแล้วว่าผู้หญิงผู้ชายเกิดมามันต้องคู่กันเพราะถ้าไม่คู่กันมันไม่ได้สมดุล ท่านบอกว่าดูแสกสรีระทีครับ ผู้ชายเนี่ย จะเกินล่างแต่ขาดบน
มันเรียกยังไงครับ
ไม่รู้ก็ลองนึกจินตนาการดูสิครับ
นะ
ส่วนผู้หญิงจะเกินบนแต่ขาดล่าง ใช่ไหมครับผู้ชายจะเกินล่างแต่ขาดบน ส่วนผู้หญิงจะเกินบนแต่ขาดล่างพอมาแต่งงานกันก็พลั่วพอดีพอดีเลย
ไม่ต้องอธิบายเลย
ไม่ต้องอธิบายก็ได้สมดุลเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องถือว่านั่น แล้วจริงๆมันยังมีองค์ประกอบเยอะมากครับอย่างที่ท่านเสน่ห์ได้บอกก็จริงครับสิงคโปร์ญี่ปุ่นฮ่องกงประเทศอุตสาหกรรมเหล่านี้เขาจะมีลูกยาก รัฐบาลต้องยื่นมือเข้ามาช่วย ต้องมารณรงค์ เขาก็มีสวัสดิภาพสวัสดิการสารพัดว่ามีลูกคนหนึ่งจะได้บ้านจะได้คอนโดจะได้รถมีลูกกี่คนเรียนจนถึงจบปริญญาตรี รัฐบาลต้องช่วยครับ นะเขาไม่ใช่วันวันหนึ่งจะมายืนใส่ถุงเท้าแดงถุงเท้าเหลือง มายืนแผ่รังสีแห่งความโง่ตลอดทั้งวันเนี่ยมันไม่ได้ ใช่ไหมครับมันต้องเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องถือว่าเป็นวาระแห่งชาตินะครับจะต้องทำให้ชายจริงหญิงแท้เนี่ยนะครับส่วนสมรสเท่าเทียมก็ว่ากันไปนะแต่จะมีบุตรง่ายหรือยากก็ขึ้นอยู่กับชายจริงหญิงแท้อันนี้ก็ต้องฝากไว้ครับว่าต้องเป็นนโยบายของชาติต้องเป็นวาระแห่งชาติจะให้ไปทำตามยถากรรมไม่ได้ครับก็คนที่คิดว่าแล้วแต่พรหมลิขิตนะครับไปดูผู้หญิงสิครับรอพรหมลิขิตรอบุพเพสันนิวาส รอจนกระทั่งเหงือกแห้งรอจนทุกอย่างแห้งหมดเนี่ย แล้วก็มาคุยว่าเนี่ยแกะกล่องแกะกล่องแกะมาอยากย่ายเต็มเลย ไม่ได้
รอนานไป
รอนานไปแล้วก็ต้องขอโทษครับบางทีเราก็ต้องถือว่าบางทีบุญทำกรรมแต่ง บางคนเกิดมาหน้าตาน่ารักเป็นคนหน้าตาดีก็ชุบนะหัวกระไดบ้านมันก็ไม่แห้ง หนุ่มๆวิ่งขึ้นวิ่งลงมาเช้าเย็นแต่ต้องยอมรับสุภาพสตรีบางคนก็อาภัพเหลือเกินนะครับนี่ก็น่าเห็นใจ
ยังไงครับ
หัวกระไดบ้านไม่แห้งเหมือนกันนะครับแต่ตัวเขาเองแหละวิ่งขึ้นวิ่งลงเอง มาคอยชะโงกดูว่ามีใครมาบ้างวะเนี่ย
ไม่ ดีไม่ลื่นล้ม
แต่บางคนหนักกว่านั้นท่านประธานครับ หัวกระไดบ้านมาแห้งเพราะว่าคนผ่านหน้าบ้านแล้วมาถุยถุย ก็มีนะครับอันนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องรูปธรรมนามธรรมอันนี้จะมาให้หากินกันเองไม่ได้นะครับเพราะบางทีต้องรัฐบาลต้องหนุนช่วยต้องออกโปรเจกต์ต้องออกโครงการมาคือต้องทำจริงๆจังๆครับจะให้เขาไปหากินกันเองนี่มันไม่ได้ แล้วค่านิยมสมัยนี้เขาก็ไม่เน้นผลผลิตกันแล้วนะท่านประธานครับแต่งงานกันแล้วถามว่าทำไมไม่มีลูกตั้ง5 ปี 7 ปีเขาบอกเขาแต่งงานเขาไม่ได้เน้นผลผลิตถามว่าเน้นอะไรเน้นบันเทิง
พวกนี้ไม่ช่วยชาติเลย
ไม่ได้ช่วยชาติเลย เน้นแต่สนุกสนาน นะครับนะหรือไม่ก็เปิดดูเหล้าไม้เขี่ยอย่างเดียวนี่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านครับในประเด็นนี้เราต้องทำเป็นวาระแห่งชาติเรื่องนี้ทำเล่นๆไม่ได้ต่อไปจะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วมันจะไม่มีแรงงานมันจะไม่มีคนนั่นเราก็จะมีแต่คนซึ่งแบบไปบริหารประเทศด้วยการทำอะไรที่มันไม่ฉลาดทำอะไรที่มันโง่ๆนะฮะซึ่งอันนี้น่าเป็นห่วงมากครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับท่านวสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ครับ และวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับขอปิดประชุมครับ
วันนี้เรามาประสบปัญหา คืออัตราการเกิดของประชากรของเราเนี่ยลดลงจากค่านิยม
มันไม่มีใครแล้วค่ะที่อยากจะกัดก้อนเกลือกิน
มีลูกเพื่อชาติเป็นการเพิ่มจำนวนประชากรของประเทศชาติ
ลองทำงานอย่างเต็มที่ ลองตัดสินใจนโยบายที่ดี รัฐสวัสดิการที่มีคุณภาพ รับรองว่าทุกวันนี้คุณจะไม่ต้องมาบอกแล้วค่ะว่าให้ปั๊มลูก ปั๊มเงินดีกว่าค่ะ เลี้ยงลูกไม่ทัน
เรื่องนี้ทำเล่นๆไม่ได้ต่อไปจะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วมันจะไม่มีแรงงานมันจะไม่มีคนนั่นเราก็จะมีแต่คนซึ่งแบบไปบริหารประเทศด้วยการทำอะไรที่มันไม่ฉลาดทำอะไรที่มันโง่ๆนะฮะซึ่งอันนี้น่าเป็นห่วงมากครับท่านประธานครับ
สภาทอล์ค